ครับสวัสดีครับบูเซลโรลีครับเจ็ดพฤษภาเจ็ดมีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก็ไทเกอร์นะฮะเดินทางไปกรุงเทพอีกครับ นะครับ VOLVO เก้าสี่ศูนย์ครับวันพฤหัสนะฮะตอนนี้เป็นเวลาทั้งงาน บ่ายสอง ครึ่งนะครับ ต่อคันนี้ครับเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับไม่รู้ว่าจะไปไหนกันนะฮะ นะผมก็ขอนั่งรถไปด้วยครับนะเป็นแรงบันดาลใจให้คนผู้ใช้รถเก่านะฮะท่านที่ใช้รถเก่าครับ ก็ เข้ามากันเลยครับ อ่า ก็รีเพลงกันลูกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์ โอเคไปไหนลูกก็ ฮะ พูดดังนิดนึงอ้าวทำไมล้อไปเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ล้อไปเงี้ย ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะไปเถอะ
กลับมาค่อยทำเนาะ โอเค ก็รังสิตหรือกรุงเทพ
กรุงเทพ
รังสิตกรุงเทพด้วยใช่ไหมอ่าโอเคแรงบันดาลใจเหมือนเดิมครับโอ้ใช่โต้บุรีครับเก้าสี่ศูนย์ครับ นะรถไทเกอร์ฮะ ไปได้ทุกที่ครับ นะ
เน็ตดูไม่ได้ถ้าไอ้อ้วน
ก็ โอ้โหนี่ใครนั่งหน้าเนี่ยไหนดูดิต้องจับดิดีค่าก่อนเร็ว ดีค่าก่อน <laughs> ดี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 โหนั่งเบาะหน้าเลยเนี่ยนะเอางั้นเหรอพุทธมู อ่าเราเสียละ เราเสียอันนี้ลูก อายอีกแล้วดีค่าก่อน บายบายกัน ดีค่าก่อนเลยบายบายพูดดิ เอฟ ซี พูดก่อน พูดดิ เอฟ ซี เอาว่าแมงปอ พูดก่อนเร็ว เอฟ ซี เร็ว
ต้องมีของล่อนะ
บายบายก่อนบายบาย <laughs> ไม่พูดเลยวันนี้เงียบเลยไม่ได้ถ่ายคลิปสองวันครับนะขออภัยครับ พอดีไม่ว่างนะ นะแล้วก็ เดี๋ยวไว้ว่างนะฮะจะนั่งอัดที่โต๊ะให้นะครับเป็นประโยชน์ครับการซ่อมรถครับการเลือกเข้าอู่ แล้วก็ อ่า การดูแลรถนะครับอย่างถูกวิธีนะฮะ นะเจ๊กุ๊กว่าไงครับ พอดี
ไม่ส่องอีกเหรอ
เออพอดีสองวันไม่ได้ออกคลิปเลยนะก็เป็นไงบ้าง
ดีแล้ว
ดีแล้ว ไปไหนครับเนี่ยมาถึงแจ้งนี่
เห็นแต่คุยแต่ เอฟ ซี นั่นแหละ
มีแต่ เอฟ ซี โทรมา
เออโทรมา
<laughs> อ่า
คุยชั่วโมงสองชั่วโมงเลย
ก็ เหรอไปไหนเนี่ยบอกดิ
ไปทำธุระ
ทำธุระอีกแล้วหาข้าวกินด้วยใช่ไหมบอกเขาไปตรงๆเลย เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะเป็นวันธรรมดา ก็พอดีรถรอไหลด้วย
ใช่ฉุกเฉินฉุกเฉิน
อ่ารถรอไหลด้วยก็เลย ออกมาข้างนอกได้นะรออะไหล่แต่ละคันครับ นะก็ไม่ได้ทิ้งงานมานะรออะไหล่
อ้าวโอ้เตรียมไปเรียบร้อยแล้ว
นะ อ่าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
แม่
ก็อ่ะโอเคครับอ่ะเจ๊บ๊ายบายหน่อยเดี๋ยวตัดคลิปแล้วสั้นๆนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกรุงเทพครับเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเราจะไปกินข้าวกันที่ไหนฮะ
จ้า
นะไปทานข้าวที่ไหนถ้าไม่กรุงเทพก็พัทยาล่ะครับ
อะ
น่าจะสองที่เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวดูกันครับแล้วแต่ฮะไทเกอร์ขับไหวไหมลูก
ไหวครับ
ไหวไหม พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
บอกด้วยว่ารถพร้อมไหมพร้อมไปไหม
พร้อมครับ
พร้อม น้ำมันพร้อมไหม
พร้อมครับ
<laughs> ไหนดูน้ำมันดิ
อะ
โอ้เต็มถังเลยนี่น้ำมันเต็มถังเลย วิ่งถึงไหมเนี่ยน้ำมันถังเนี้ยถึง
ไม่ครับต้องเติมก่อน
อ๋อ
ต้องเติมก่อนอ๋อ
ไม่ไม่ให้ต่ำครึ่งถัง
อะไรนะ
อ่าอ่าไทเกอร์ไทเกอร์บอกว่าต้องเติมน้ำมันไม่ต่ำกว่าครึ่งถังครับ
อืม ไทเกอร์ต้องจ่ายเอง
นะ
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าน้ำมันรถไทเกอร์เนี่ยต้องเกินครึ่งถังตลอดถูกไหมลูก
ครับ
ช่วยอะไรรักษาปั๊มติ๊ก
ภาษาบัมติกครับ
อ่าใช่ไหมลูก
ใช่
ไม่งั้นปั๊มติ๊กจะร้อนเนาะ
ครับ
เสียเร็ว นะให้น้ำมันมันอมปั๊มติ๊กไว้
ใช่ครับ
ท่วมปั๊มติ๊กไว้
แม่รังสิตฝนตก
ฝนตก
เอางานเข้า
อ่าโอเคครับ เอฟ ซี ครับก็มาเส้นเดิมครับถนนเส้นเดิมครับ
ใช่เหรอมัวเปล่า
ก็ เส้นนี้ก็เป็นเหมือนเดิมฮะถนนสร้างใหม่ครับของจังหวัดลพบุรีนะครับ เส้น ข้างเรือนจำกลางลพบุรีนะครับตอนนี้มาถึงพลล่มแล้วนะฮะ พลล่มป่าหวายนะครับนะมีเฮลิคอปเตอร์ครับ นะมีเครื่องบินปีกครับ นะค่ายวชิระลงกรณ์นะครับผม นะหรือกรมรบพิเศษที่หนึ่งครับนี่ครับ นะของจังหวัดลพบุรีครับ ก็จังหวัดลพบุรีเป็นเมืองที่ทหารเยอะที่สุดครับ นะมีหลายกรมมากนะครับเท่าที่ผมจำได้นะ
จ้าจ้าจ้า
มีอ่า กรมการบินนะครับมีกองบินสองครับ มีปืนใหญ่นะฮะมีกรมรบพิเศษครับ แล้วก็มีค่ายเอราวัณนะฮะ
ไม่เอาหรอกมันเลอะ
เกี่ยวกับพวก อ่าเดี๋ยวผมผมก็ลืมนะฮะ
จับหรอกมันเลอะ
เยอะมากครับนะกรม
แม่ไม่เอา
กรมทหารเยอะมากๆนะเป็นเมืองทหารเลยก็ว่าได้ครับ
ไม่สะอาดแม่ก็ไม่เอา
นะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเนี่ยครับ
เอา ได้
นะแล้วก็ อ่า หลาย หลายหน่วยนะแล้วก็ศูนย์สงครามพิเศษครับนะ ก็อยู่จังหวัดลพบุรีทั้งนั้นครับนะแล้วก็ข้าราชการเยอะมากเป็นจังหวัดที่ข้าราชการค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คนของหลวงนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมต้อง หยุดถ่ายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะว่าจะไปทานที่ไหนนะครับยังไงต่อเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ ก็ผมมาใส่นั่งรถเข้ามาเฉยนะครับนะลูกชายขับครับ นะส่วนเจ๊กุ๊กก็ อาศัยรถเข้ามาเหมือนกันครับ นั่งมาเป็นเพื่อน ยิ้มยิ้ม อ่าอ่าถ่ายลาเซ่หน่อยลาเซ่หน่อยยิ้มหน่อยลูก บ๊ายบาย เอฟ ซี กันดูมัดผมน่ารักอ่ะ อ่ะที่เร็วเร็ว ไม่กล้าเหรอเดี๋ยวนี้ไม่กล้าแล้วใช่ไหม
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไม่ได้ของเล่นนะ บ๊ายบายกันบ๊ายบายเอาดูทำหน้า
สวัสดีค่ะ
ดูทำหน้าทำดีๆดิทำทำดีๆดิเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยว เอฟ ซี ตกใจลูก ไม่อายบ๊ายบายกัน พูดที่ เอฟ ซี ขอบคุณ พูดขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเร็วเร็ว เออเอา
พอแล้วพอแล้ว
อายอายโอเค ถ่ายเจ๊ละเจ๊กุ๊กอ่ะถ่ายเจ๊กุ๊ก
บายบายหลายรอบแล้ว
บ๊ายบายนะโอเคครับผม หัวพิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวไปเส้นไหนลูก คอนแพ็คครับ คอนแพ็คนะอ่าโอเค
ก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นบก